พี่เก๋เอเอในคำสั่งเขา อันนี้เริ่มยัง
เออมันจับแล้วแต่ว่าพี่ยังไม่ได้แชร์เข้ากลุ่ม แชร์นะ โอเค
เริ่มเลยไหม ครับผมจากนะครับวันนี้ที่ได้เข้านิเทศนะครับคุณครู Thanchira Techara นะครับ ในแผนการเรียนรู้ที่สี่นะครับเรื่องการมองเห็นวัตถุนะครับซึ่งก็จะเป็นในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าแสงในชีวิตประจำวัน ก็ จากที่ได้รับอ่าได้ได้รับความรู้จากครูฝ้ายวันนี้นะครับ จากที่เราไม่เคยรู้เนื้อหาเรื่องนี้นะครับ พอไปนั่งฟังในชั่วโมงก็สามารถ อ่า เข้าถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดประสงค์ เค พี เอ เกี่ยวกับการอธิบายมองเห็นวัตถุ การเขียนรังสีนะครับจากใบงานนะครับแล้วก็ การตั้งใจและความร่วมมือของนักเรียนนะครับเราก็ได้เห็นจุดประสงค์ทั้งสามทั้งสามจุดเลยนะครับ ก็ขอชื่นชมคุณครูนะครับว่าจากกิจกรรมการ เรียนรู้นะครับได้ตามแผนที่เขียนไว้แล้วก็ กิจกรรมที่เขียนไว้นะครับเป็นแบบ ห้า อี ซึ่ง เด็กๆได้ทำตามขั้นตอนทั้งหมดนะครับ ยิ่งตรง ขั้นตอนการอธิบายความรู้นะครับอันนี้คือชื่นชมเลยนะครับว่าสุ่มนักเรียนมานำเสนอนะครับซึ่งเป็นทักษะที่เด็กควรที่จะได้รับการพัฒนา จะเห็นว่าเขามีความกล้าแสดงออกไม่เขินไม่อายนะครับเพราะบางทีเราจะเห็นว่าเด็กจะไม่กล้าพูดไปยืนหน้าห้องก็จะยืนนิ่งซึ่งตรงนี้ถ้าเราส่งเสริมได้ตั้งแต่ตั้งแต่ชั้นประถมประถมป หนึ่งป สองป สามมานะครับถ้าเราได้ส่งเสริมมาพอขึ้นป สี่ ป หกถึงมัธยมมันจะต่อยอดนะครับเด็กจะ กล้าแสดงออกนะครับตรงนี้ก็ชื่นชมครับทีนี้ในขั้นของอธิบายความรู้นะครับ ก็เด็กๆก็ได้ช่วยกันนะครับ ช่วยกันทุกทุกกิจกรรมตรงไหนดี ถ้าเพราะว่ามันเป็นคาบสองมันไม่ได้เริ่มแบบ มันเป็นคาบคาบเกี่ยว ใช่ครับทีนี้ถ้าเราจะปล่อยเลทก็ไม่ได้เพราะเราต้องไปสอนคาบสาม
ใช่ใช่เราต้องมีสอน
ใช่เพราะว่าครูสอนก็สอน
ใช่เรา
ต่อ
ก็สอน
ต้องปล่อยเต็มที่ก็คือสิบ
อืม
สิบโมงสี่สิบ ก็จะเป็นแค่เป็นจุดเดียวทำให้ทำให้กระบวนการมันยังแบบสุดท้ายเหมือนแบบว่าเรายังยังอยากฟังเด็กอีกนิดนึง
เออ
อืม
แต่ว่าเวลามัน
ว่าคนอื่นๆเป็นไงบ้าง
อาจจะคืออยากเพิ่มในส่วนของการนำเสนอของเด็กเรื่องนี้มากขึ้นเพราะว่า
ใช่ ใช่ครับแต่ว่า มันเป็น
แต่ว่าเวลา
มันมันเกี่ยวเนื่องมาจากจุดเริ่มเนาะ
เออเวลามันในเรื่องของเวลา
เพราะกว่าเราจะปล่อยคาบแรกเสร็จกว่าเราจะไป ไปเจอกันในการนิเทศกว่าจะได้เริ่ม
อาจจะเซตอาจจะ
มันก็จะมันหายไปประมาณสิบถึงสิบห้านาทีตรงนี้เรา อาจจะนำเสนอในการแก้กับ หัวหน้าวิชาการกับผู้บริหารอีกครั้งหนึ่งใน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 ส่วนนี้เพราะว่าเราแก้ตรงนี้คือเราแก้ไม่ได้เพราะว่ามัน
อืม
ระยะเวลา
มันเซตมาแบบนั้น
ใช่ซึ่งส่วนอื่นก็ชื่นชมคุณครูครับผมก็สมกับที่เป็นหัวหน้ากลุ่มของเรานะครับเป็นแบบอย่างทั้งเรื่องเขียนแผนแล้วก็เรื่องการสอนครับผม
ค่ะ
ของผมก็ประมาณนี้
ส่วนของผมนะครับก็ เห็นด้วยกับครูบัวนะครับในส่วนของ เรื่องของการสอนที่แบบอ่าเป็นไปตามขั้นตอนตามแผนมีการกระตุ้นความสนใจนะครับในเกมในเริ่มต้นเนาะเป็นการถามคำถาม ครับกระตุ้นความรู้เป็นการทบทวนความรู้เดิมด้วยเช่นกัน ถ้าเด็กเรียนเรียนมาก่อน ในเรื่อง ก่อนที่จะมาเรื่องของ
ที่
ขั้นตอนอะดีแล้ว ทุกส่วนแต่ว่าพอเวลามันในเรื่องของเวลาเข้ามามันทำให้
เร่งทุกคนเลยเนาะตอนท้ายเนาะ
เออมันทำให้
อืม
ใครไปสอนก็เร่งกันหมด
กิจกรรม
ใช่
มันทำให้กิจกรรมมันอ่ามันไม่เต็มที่เออมันดูแล้วไม่เต็มที่
ทั้งที่ของของพี่ฝ้ายคือกิจกรรมกำลังกำลังดีเลยนะ
อืมกำลังดี
ก็คือไม่ได้แน่นแต่เพียงแค่ว่าพอเรามีเรื่องเวลามาบีบเหมือนเวลาที่มันเสียไปครับ
อืม
ทำให้อ่าเด็กอาจ ถ้ามีเวลาเหลือเราอาจจะให้
เร่งเด็ก
อืม
เด็กได้นำเสนอเพิ่มขึ้นหรือว่าเด็กได้ได้ร่วมกันมากกว่านี้ใช่
ได้แสดงมากกว่านี้
ใช่
ทีแรกกะว่าจะเอาคนละข้อคนละข้อคนละข้อจนหมดทุกอันแต่ทีนี้มันเร่งก็เลยคนเดียวไปเป็น
ใช่ เร่งเลย
ซึ่ง
อันนั้นเลยหมดเลย
ถ้าเราไปย้อนดูคลิปคลิปน่าจะไม่ถึงสี่สิบนาทีด้วยซ้ำ คลิปคลิปเมื่อเช้า
เอะสัก
เพราะว่าเพราะเราเราเริ่มช้าแต่ว่าเรา
ถึงไหมครับคลิปเมื่อเช้า
อืมเหมือนจะสักสักสี่สิบ
เราปล่อย
ประมาณนี้นะครับ
แต่เราปล่อยตามเวลาเดิมเราปล่อยตามเวลาเดิม
อืม
ใช่เพราะว่าเราเราปล่อยเลยไม่ได้เนื่องจากว่าคาบที่สามเราก็มีสอน
อืม เพราะว่าครับเกี่ยว
ใช่ แล้วกว่าเราจะออกจากทางนี้ไปทางโน้นอีกเนาะที่เรามีสอนแล้วจะไปนิเทศอ่ะใช่ไหม
มันเลยทำให้เวลาตรงนี้นิดนึง
อืม
ดังนั้นรอบหน้าเราก็ต้องวางแผนเรื่องเวลาใหม่เพราะว่าเพราะว่าอ่าในในรอบนี้คือคือเรารู้ว่าเวลาไม่ได้เต็มห้าสิบละ
ไม่เป็น
ใช่แต่ทีนี้รอบหน้าเรา เราไม่สามารถแก้เวลาได้เพราะว่าเรายังมีคาบสองเหมือนเดิม
ใช่เพราะกลุ่มเราก็มีคาบสอง
สิ่งที่จะแก้ได้คือ แก้ตัวแผนเราเนี่ยนะ
อาจจะต้อง
เพื่อประมาณว่าเหมือนเราเล็งมาแค่สี่สิบพอเราเหมือนเหมือนเหมือนเราเผื่อ
เราต้องย่อหน่อย
เผื่อใจไปเลยว่า
เออ
อ่าเวลาน่าจะไม่ได้ห้าสิบแน่นอนน่าจะได้แค่สี่สิบ เหมือนเราตัด ตัดการคาบเกี่ยวไปเลยสิบนาที
ทุกขั้นตอนมันก็ต้องระบายสีหรือว่าจะสุ่มว่าแค่สามกลุ่มหรือยังไง
แต่เรา
มันก็ไม่ครบทุกกลุ่มอีกเนาะมันก็อยากออกกันอ่ะเด็กน้อย
เรา
ใช่
อ่ะเด็กน้อยอยากออกทุกกลุ่มนะ
เราเรานิเทศเราต่อไปก็คือเรื่องเดิมใช่ไหม
ใช่
ใช่เราต้องเอาแผนเดิมมา
เรา
เรื่องเดิมแต่ปรับแผน
ปรับหมดเลย
เราก็ปรับเนื้อหาลงได้ไหมเออเราลดเนื้อหาเออเพราะเด็กน่าจะรู้แล้วอ่ะมันแบบ
ตัด กิจกรรม
จะเปลี่ยนรูปอะไรใหม่หมด
เออ
จะไม่เอารูปซ้ำเดิมเพราะว่าถ้ารูปเดิมเด็กก็รู้แล้วว่าเขียนแบบนี้แบบนี้เราต้องเลยไป
อ๋อ
เหมือนเหมือนเรา
เปลี่ยนสถานการณ์อ่ะ
เราเป็นใบงานคู่ขนาน
อืม
เหมือน คล้ายๆเดิมแต่ไม่ใช่อันเดิม
ใช่
อ่า
อ่า
ให้พลิกแพลงเอา
แค่แค่เปลี่ยนเปลี่ยนสถานการณ์
กิจกรรมก็สามารถเปลี่ยนได้
อ่าเราก็ปรับปรับให้ปรับตามที่เราได้
กิจกรรม อ่า
พี แอล ซี กันครั้งนั้น ว่าเราปรับประมาณไหนเหมือนอย่างนี้อย่างอย่างผมเห็นสไลด์แล้วก็ ปรับที่ว่าโยกตัดออกตัดแล้วโยกก็ปรับให้มัน รอบ อย่างอย่างอย่างว่าครับอย่างโจทย์เราก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่าเด็กจำได้แล้ว
อืม นั่นแหละ
ถ้าเราเอาโจทย์เดิมไป เขาก็จำได้หมด
เปลี่ยนสถานการณ์ให้เขาแต่
อาจจะแบบ
คล้ายเดิมเออ
คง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 เรื่อง
คงความ
คงเรื่อง
เดิม
เรื่องเดิมความยากง่ายก็พยายามให้
เดิม วัดแบบเดิมแต่แค่เปลี่ยน ตัวนะ
เป็นตัวเลขเพียง
ถ้าเปลี่ยนคำถามไปเอาจากหน้ามาหลังเอาหลังไปหน้าก็ว่าไป
อ่าสลับโยกโยก
แต่ที่เราจะทำให้เวลามันพอ กระชับให้มันพอเออเราอาจจะต้อง
เนาะของเราคาบสองไงมันเคลื่อนยาก
อืม
กว่าคนจะไปกันกว่าเด็กกว่าเราอีกเนาะที่สอนมา
ใช่ กว่าเด็กจะนิ่ง
ถ้าคาบแรกคือมันถึงแบบก่อนที่เราแบบโฮมรูมอะคือปุ๊บเราไปได้เลยอะ
ใช่ เราเราเราไปก่อนเราไปเรา
อืม
เราไปสแตนก่อน
ไปสัก stand ก่อนได้ไปถึงปุ๊บเก้าโมงเริ่มได้
อืม อันนี้เราจะทิ้งทางนี้ก็ไม่ได้เราจะปล่อยทางนู้นเลทก็ไม่ได้
แบบนี้คือ ทางนี้เราปล่อยตรงกว่าจะเดินกว่าจะไปถึงนู่นก็ตีไปแล้วประมาณสองถึงสามนาทีกว่าจะ
ลอง เสร็จกว่าจะไป
ทุกอย่างเรียบร้อยก็ประมาณสิบเกินไปสิบนาทีที่เราที่เราต้องสลับ
งั้นคราวหน้าก็คือตัวเนี้ยได้เป็นตัวที่เราต้องแก้ไขกันเป็นหลัก
เพราะว่าคิดว่าทุกกลุ่มที่เป็นที่เป็นที่เป็นกลุ่มกลุ่มบี
คาบสองน่าเป็นงี้เนาะ
อ่ะของแต่ละวันน่าจะเป็นเหมือนเรา
อืม
ปัญหาเรื่องเวลา
น่าจะไม่ได้เริ่มไม่เริ่มเป๊ะหรอกก็จะเหลือประมาณคนละสี่สิบ พอๆกัน
ทำให้กิจกรรมมันเราต้องเร่งตอนท้ายไงเนาะแบบว่ากำลังทำกำลังรู้ก็ต้องต้องกระชับให้มันมาจบ
ทั้ง
สรุปให้ได้เงี้ย
ทั้งทั้งที่แบบเวลามัน ถ้าเกิดได้ได้เวลาตรงนั้นมาก็จะ มันมันมันจะไม่
จะได้คุยกันเยอะขึ้น
ไม่เร่งขนาด อันนี้คือสุดท้ายเราต้องปิดจบ ถูกไหมครับเพราะว่าเวลา สัก สิบสิบโมงสามสิบแปดสามสิบเก้านะสุดท้ายเราก็ต้องปิดปิดจบละ
สามสิบเอ่อสองสามนาทีสุดท้าย ต้องสรุปอ่ะต้องสรุปให้ได้
เพราะว่า มันหมดเวลาต้องไปต่อคาบสามก็ต้องปิด
มันหมด
ถึงจะรู้สึกว่ายังยังอยากต่อแต่ก็ต้องปิด
ใช่
<laughs> รู้สึกว่ายังแบบยังอยากต่อแต่ก็
<laughs> เคิมเคิ
เออ
ต้องปิดใช่
มอ่ะนะก็ก็ต้องจบเออ
เออ เออ
ก็พากันมานั่งกัน
รอบ รอบรอบหน้าทั้งสี่คนเราก็ต้องปรับตรงนี้เนาะ
ทุกคนอ่ะเนาะ
เรื่องของเวลา
ปรับเวลาลง
เราอ่ะไม่ทันกันทุกคนเลยเนาะกลุ่มบีเราอ่ะเนาะอืม
ไม่ขาด
ใช่
นี่แรงที่พี่ว่ามีแรงจูงใจค่ะมีการแจก
อันนั้นอ่ะนะ
อ่า
แจกเงิน
อ่า
เออจะเอาไป
ตัว
สร้าง
ถาม
เอออ่าตัวรางวัล
แล้วค่ะ แล้วยังไงต่อคะ
รางวัลอ่ารางวัลตรงนั้น
แจกเงินก็ถ้ากลุ่มไหนได้เยอะสมมติว่าเราเรียกมาถามตอนสุดท้ายใช่ไหมถ้ากลุ่มไหนมีคะแนนเยอะสุดแล้วก็มันจะมีอมยิ้มเหลืออยู่
อ๋
เป็นรางวัล
เออ
เป็น
อ
อ๋อเป็นเงินแลกรางวัล
รางวัล
อ๋
ใช่
เอาไปแลกอีก
อ
อืมเอา
ทีหนึ่ง
กลุ่มไหนรวยสุด
ไปแลก ใช่กลุ่มไหนรวยสุด
อาจจะใช้เป็นตัวดึงดูด
เอ อเด็กชอบเป็นคนรวยไงเรียนเรื่องนั้นมาก่อนหน้านั้นอะที่ว่า
เออ
อ๋อ
เรียนว่าจะได้
แต่มันมันใช้ควบคุมได้นะเพราะว่าถ้าทำไม่ดีก็จะมีการยึดคืนใช่ไหมเออมันก็จะแบบเออ
ลูกเศรษฐี ใช่มันจะแบบ เร็วๆช่วยกันรีบช่วยละท่านนี้
มันก็จะแบบ
ก่อนหน้านั้นคือแบบถ้าเกิดเราไม่มีอะไรเนาะมันก็แบบคนนี้ทำบ้างทำบ้างไหมแต่นี่อยากทำให้เสร็จเพื่อที่จะได้มา
เออ มันก็เออทำไปไม่ได้อะไรอ่ะ อ่ะมันก็เป็นแรงกระตุ้นภายนอกอ่ะเออแรงภายนอก
บางทีก็เล็กๆน้อยๆ
การเสริมแรง
การเสริมแรง
บ้างนู่นนั่นนี่เออ
เออ เขาทำอะไรแล้วได้อะไรบ้าง
ก็ให้ตอบเราให้ได้ก็พอเนาะว่าแบบเรารับอะไรในครั้งนี้แล้วตอบอะไรเราได้มาบ้าง แล้ว
เกมมีอะไรเพิ่มเติม
ปัญหาเจอเกมอะไรเพิ่มเติม
นี่ค่ะหนูสงสัยเรื่องแรงจูงใจค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> อยากรู้ว่า
โอเค
ว่าสามารถ
หลังจาก
ใช่ค่ะว่าหลังจาก
อะไรเพิ่ม
นั้นใช่
นี้จะเป็นยังไงคะ
เพราะว่า เรายังไม่เข้าใจชัดเจน
บางทีก็เป็นขนมชิ้นเล็กๆอะนะแต่ว่าเด็กอะเนาะด้วยความที่แบบได้นิดๆหน่อยๆเขาก็รู้สึกว่าเขาภูมิใจแล้วนะว่ามันมันเป็นมันดูยิ่งใหญ่สำหรับเด็กนะเนาะอืม
ค่ะค่ะ
ใช่ คือ มันเพิ่มการแข่งขันได้เลยนะพอรู้สึกแบบอยากอยากอยากอะไร
อยากตอบอยากทำ
อยากมีส่วนร่วม
บางทีก็แค่เป็นพวงกุญแจที่เราเคลือบไว้ให้เขาระบายนู่นนั่นนี่เป็นแม่สกูลเป็น เกี่ยวกับคำเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่เรียนอ่ะก็แค่เคลือบไว้ให้ตอนเราว่างเนาะก็ติดแจไป
เออ
มันก็มันก็พอใจแล้วนะเด็กอ่ะ
อืม
ครับ
เออมันมันรู้สึกว่ามันได้ของอะไรเนี่ย
ได้
ที่เป็นรางวัล
เป็นของเป็นอะไรก็ช่างเออ
ที่คนอื่นไม่ได้เนาะเพื่อเดี๋ยวเขารู้สึกว่า
อืม
คือเขาตอบได้นะเขาถึงได้อะไรเงี้ย
เออก็ได้
บางทีก็ทำที่คั่นหนังสือที่เป็นลายต่างๆเนาะให้เขาระบายเองไงแล้วเราก็เอามาเคลือบ
อืม
เพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ได้ใช้ใช่ไหมล่ะเขาอ่านถึงหน้านี้หน้านี้ก็ไปใช้
อืม
ลาย
เคลือบให้ใช่ไหมครับ
ใช่เคลือบแล้วตัดให้
เดี๋ยวเขาก็จะ ภูมิใจนะที่รู้สึกว่าผลงานตัวเองได้เคลือบ
อืม ก็มีชิ้นเดียวในโลกอะบอยไม่เหมือนใครอะเราเป็นคนระบายอะใช่ไหมเออบอกว่าเราก็ภูมิใจ
ใช่ แล้วก็ได้เคลือบเนาะ
เดีย
โอเคครับทีนี้เราจะ ปัญหา
ปัญหาเนาะ
ของผมครั้งที่เราเป็นการคิดวิเคราะห์ใช่ไหมครับ
อืม
อ๋อพี่ฝ้ายสำหรับพี่ฝ้ายมีปัญหาเลยเหรอคะ
มี มี
ยังไม่มีปัญหา
ในห้องมีเด็กคนไหนที่
อ๋อ
ไม่เข้าใจไม่คน
เอาแบบนี้ไหมการเขียนแบบว่าบางทีอ่ะมันต้องเป็นเส้นตรงใช่ไหมแสงเดินทางเป็นเส้นตรงอ่ะลูกศรอ่ะบางคนมันยังโค้งอย่างนี้อยู่เท่าที่ไปตรวจดูนะ
เออ
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบ
อ๋ออ๋อยังทำรายงานยังแบบอันนี้มัน
เออ ใบงานยังไม่เขียนเป็นตรงให้เรายังเขียนเป็นโค้งเป็นอะไรนู่นนั่นนี่มาหาอย่างนี้อยู่อ่ะซึ่งมันไม่ถูกมันต้องตรง
เออเออเออ
ถ้าถ้าตามหลักของแสงแสงต้องตรง
เพราะแสงเราเดินทางเป็นเส้นตรงอืม
เส้นตรง
อ๋อ
โอเคงั้นตรงนี้
เออเอาเรื่องนี้เนาะแบบว่าการเขียนเนาะการเขียนรังสีเนาะการเขียนเส้นรังสี
เออ อาจจะต้องเพิ่มตัวอย่าง เออ อาจจะเพิ่มตัวอย่างหรืออะไรที่แบบทำให้เขารู้ว่าเออมันต้องวาดเป็นเส้นตรง
เขียนมาโค้งอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ถูกเพราะว่าแสงมันต้องตรงอย่างเดียวเนี่ย
ถ้าคนโค้งเนี่ยมันคือหักเหว
เออไม่ถูกหลัก
เออไม่ถูก
ก็เพิ่มเติมตรงนี้เพิ่มทักษะตรงนี้
เออครับเราต้องเพิ่มทักษะลงมา
ต้องไปฝึกใหม่
เออให้ลากให้มันถูกต้องชัดเจน
แก้ปัญหา บางคนอ่ะเนาะวัตถุอยู่ตรงนี้เอาไปไม่ถูกวัตถุก็มีอย่างเงี้ยเนาะที่ว่าลากก็เข้าใจแต่ว่าลากไม่ถึงอ่ะลากเหลือนิดนึงอย่างเงี้ยมันต้องไปให้ถึงใช่ไหมล่ะมันถึงจะถูกอ่ะไปกระทบกับวัตถุก็ต้องถึงวัตถุอ่ะเนาะ
เออ ไม่ได้ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะค่ะด้วยทักษะเด็กอะเนาะมันแบบ คิดว่าแค่นี้ก็คงได้แล้วอย่างนี้ละมั้งเนาะคิดเนี้ย การเส้น ไปหามันโค้งโค้งอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะว่าเรียนมาศาสตร์เนาะ พากันทำจนเสร็จนะก่อนหน้าลงมาเมื่อกี้มันพากันทำ
ครับ
บอกว่าไม่เสร็จก็ไปเป็นการบ้านได้ไม่ได้อยากให้เสร็จจะได้ไม่ต้องมีการบ้าน ยศนันเชียวเนาะเสียงดังนะยศนันนะ
เอ อ แต่มาเป็นคลื่นๆนะ
โอเคครับก็ประมาณนี้เนาะ
เออ
เจอกันใหม่รอบต่อไป
อัญชลีค่ะ
อัญชลีเออเนี่ยรอบสุดท้ายแล้ว
เออ
เริ่ม
เนี่ย
เราปรับแผนมาแล้วรอบต่อไป
แผน
อืม เดี๋ยวเราเอารอบแรง
จัดเต็ม เราจะไปสู้กับกลุ่ม A อังคาร A เอ้
อื
Perfect มาก
ม
เฮ้ย perfect
โอ้
วัดหนึ่งวัดหนึ่งหนึ่งได้ครับหนึ่งต่อหนึ่งได้เลยคลิปต่อคลิปเฮ้ยดีดี
เออ
เฮ้ย
โอเคครับ
โอเคทุกคนขอบคุณค่ะ
ครับ
ลาเหมือนเหมือนที่เราทุกคนเลย เนาะ
โอ้ย ดีนะ